นี่คือทริปเชียงใหม่ สาม วัน สอง คืน ปี สองพันยี่สิบสี่ อี พี หนึ่ง แม่กำปอง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราสองคนอยู่กันที่ <laughs> มีคนขับรถอยู่ไม่คุยด้วยเลยอะ แพรกับบอสตอนนี้อยู่กันที่เชียงใหม่ค่ะ เมื่อกี้เราลงสนามบินกันมาปุ๊บ หิวข้าวมากเลยค่ะ ก็เลยแวะทานข้าวที่ร้านหมูทอดดึกดำบรรพ์อร่อยมาก อันนี้เป็นการมากินครั้งที่สองของเราแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างน่ากิน
เมนูอาหารก็ตามชื่อร้านเลยค่ะ เน้นหมูทอดแล้วก็อาหารเหนือ ราคาก็ทั่วไปไม่ได้แพงมาก สั่งมา สามสี่ อย่างก็อิ่มแล้วค่ะ
หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปพักกันที่แม่กำปองค่ะหนึ่งคืน แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยก็จะแวะเที่ยวด้วยนะคะ ที่นั่นที่อยากจะไปก็จะมีม่อนกูเวนเนาะที่เขาไปไหว้พระนะคะ หรือสำหรับสายมูไปไหว้พระขอพรเสริมดวง ตอนนี้ก็ใกล้จะสิ้นปีจะเริ่มต้นปีใหม่แล้วนะคะ จะได้มีแต่สิ่งดีๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต ตอนนี้เราอยู่ที่พักของเราแล้วค่ะ มาเช็คอินเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราอยู่ที่บ้านป้อหลวงแม่หลวง แม่กำปองโฮมสเตย์นะคะ สวยมากเลยทุกคน ตรงที่พักของเรานะคะ เขามีลำธารไหลผ่านด้วย เดี๋ยวแพรให้ดู นี่ อันนี้คือบรรยากาศนะ วันนี้เราเลือกเช่ารถนะคะ มาไม่ได้ขับรถกันมาเอง เช่าจากสนามบิน นี่บรรยากาศดีมาก ตอนนี้เนี่ยประมาณบ่ายโมงเองค่ะทุกคน แต่ว่าอากาศเย็นมาก เย็นสุดๆ คิดว่าคืนนี้น่าจะหนาวมากๆ แพรพาเข้ามาดูข้างในห้องกันค่ะทุกคน ที่นี่นะคะ บ้านป้อหลวงแม่หลวง โฮมสเตย์แม่กำปองนี่นะคะ ถ้าใครอยากจะมาสามารถโทรหรือว่า search หาในเพจได้เลยชื่อนี้เลยนะคะทุกคน นี่ให้ดูก่อน เข้ามาภายในห้องนะคะ อันนี้ห้องที่เราพักเนี่ยอยู่ชั้นสอง เข้ามาก็จะเจอกับห้องน้ำเนาะ เดี๋ยวรีวิวห้องน้ำก่อนละกัน ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะ อ่า นี่ไงเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็มีแชมพูยาสระผมอะไรต่างๆให้เรียบร้อย เออ เรารอดแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ ห้องจริงๆก็กว้างนะคะ ทุกคนแล้วเย็นมาก นะ นี่นะคะที่เตียงก็จะมีผ้าห่มให้ มีผ้าเช็ดตัวให้ด้วย สองผืนนะคะ เป็นระบบพัดลมนะ ไม่มีแอร์เพราะว่ามันเย็นมากอยู่แล้ว แล้วก็ข้อดีของที่นี่นะคะ ก็คือเขาติดมุงลวดกันแมลงให้แล้ว นั่นแปลว่าเราสามารถที่จะเปิดหน้าต่างไว้นะคะ เพื่อระบายอากาศได้ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้า แต่ถ้าไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรเนาะ อาจจะไม่ได้มานอนด้วยมา นี่นะคะ สิ่งที่เขามีให้ก็จะเป็นกาน้ำ น้ำดื่มนะคะ โอวัลตินชากาแฟ อันนี้เนี่ยมีให้นะคะ ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ว่าไม่รวมอาหารเช้านะคะ ทุกคนย้ำว่าที่นี่ไม่มีอาหารเช้าให้นะ
หลังจากเก็บของเรียบร้อย เราก็ออกเดินเที่ยวกันค่ะ เห็นเป็นหมู่บ้านในหุบเขาแบบนี้ แต่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ ใครลืมหยิบสบู่ยาสีฟันหรือของใช้ส่วนตัวมาก็สามารถมาหาซื้อได้ ไม่ต้องกังวลเลย สัญญาณโทรศัพท์ก็เต็มทุกค่ายจ้า เดินลงเนินจากที่พักมานิดเดียว เราก็ถึงวัดคันธาพฤกษา ซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้านแม่กำปองค่ะ ที่นี่มีพระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ด้วยนะคะ มาถึงแล้วก็แวะไหว้พระขอพรให้การเดินทางท่องเที่ยวของเราในทริปนี้ราบรื่นค่ะ จะได้เที่ยวกันอย่างสบายใจไร้ความกังวล จุดไฮไลท์ของที่นี่ก็คือโบสถ์กลางน้ำหลังนี้ค่ะ บรรยากาศร่มรื่นและสงบมาก เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปกันไหว้พระขอพรเติมพลังบุญกันเรียบร้อยก็ถึงเวลาไปเดินช้อปปิ้งกินของอร่อยที่ตลาดด้านล่างกันแล้วค่ะ
ถ้าอยากไปเมื่อกี้เหมือนตอนเดินขึ้นมาเห็นคาเฟ่ร้านหนึ่ง เขาเขียนว่าอะไร Proud Coffee ไม่รู้ว่าไกลไหมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่น่ารักมากเลยค่ะ ชอบดอกไม้ เดี๋ยวลองไปดูกัน หลบรถก่อน
ต้องลองแล้ว
เขาชื่อ Proud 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 Coffee Restaurant ค่ะ เขาบอกว่าชาเย็นอร่อยมาก ต้องลอง
ก็มีหมูกระทะด้วย
ลงไปดูกัน
แม่กำปอง
น่ารักมาก โอ
น่ารักมาก้เล
น่ารักไหม
ย
น่ารักส
น่ารักสุดๆ
ุดๆ โอ้โห ใจละลายเลย นี่เป็นการมาแม่กำปองครั้งแรกของเรา
ครั้งแรก
ประทับใจนะ คือรถอาจจะเยอะนิดนึง คนเยอะแต่ว่า มันน่ารักอะเข้าใจแล้วว่าทำไมใครๆถึงมา ต้องมาลองดูสักครั้งในชีวิตนะคะ มันดูเป็นบ้านน่ารักน่ารักหมู่บ้านที่น่ารักมาก
อากาศเย็นด้วย
ใช่ ขอใช้คำว่าน่ารัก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  นี่เขามีต้นเลมอนด้วยอ่ะ โอ้ยอบอุ่นมาก โอ้โห น่ารักแบบ น่ารักถูกใจมากอะที่เนี่ย ห้องน่ารักมาก เขามีที่พักด้วยค่ะทุกคน แล้วดูดิกุหลาบเขาสวยเชียว แล้วเขาก็ปลูกกุหลาบเลื้อยให้ขึ้นกำแพงด้วยอ่ะ สวยแบบ ฮัลโหล สวยถูกใจ ไป สวยมาก อันนี้คือบรรยากาศด้านล่างนะคะ เขาจะมีที่นั่งชั้นล่าง ชั้นหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นชั้นสอง เหมือนชั้นสองเนี่ยเป็นโซน ที่นั่ง ที่สำหรับแขกที่เข้ามาพัก น้องมีลูกหรือเปล่าเนี่ย
หนูชื่ออะไรลูกอืม เหงา เหงา
โอ้
ชื่ออะไรลูก
โห โอ้โห โอ้โห
ชื่ออะไรคะ
คนสวย
ชื่ออะไรคะลูก
เป็นคนสวยใช่ไหมคะ
หนูชื่ออะไรคะลูก
อ้ายไม่อยู่เหมือนกันดูปอกคอชิ
ชื่ออะไรคะ อ๋อ
ดูปอกคอหนูสิ
หนูชื่ออะไรคะลูก หนูน่ารักจังเลยอ่ะ
ชิมก่อนบอลนะคะ
กินก่อนค่ะ
อืมสตรอเบอรี่หวานฉ่ำมาก นี่มีชื่อร้าน
ออกจากคาเฟ่เรามาต่อกันที่ร้านติ่มซำค่ะ บรรยากาศร้านดีมาก ตกแต่งสวยงาม มีที่นั่งให้เลือกสองชั้นนะคะ แนะนำว่าช่วงกลางวันนั่งข้างล่างดีกว่า เพราะข้างบนไม่ได้เปิดไฟค่อนข้างมืดและยุงเยอะค่ะ เมนูของร้านก็จะเป็นพวกติ่มซำ ขนมจีบ แล้วก็เครื่องดื่มร้อนเย็นนะคะ ราคาอาหารมีทั้งสูงและต่ำ แนะนำให้สอบถามปริมาณอาหารและราคาก่อนสั่งค่ะ หลังออกจากร้านติ่มซำเราก็เดินเล่นถ่ายรูปดูเมนูอาหารไว้เผื่อตอนเย็นกันอีกพักใหญ่ๆค่ะ ทุกจุดในตลาดหมู่บ้านแม่กำปองสามารถถ่ายรูปได้นะคะ แต่ต้องระวังเรื่องความปลอดภัยนิดนึง เพราะเราเดินบนถนนเดียวกับที่รถขับผ่าน ใครที่อยากจะมาแนะนำว่าให้มาช่วงสายๆสัก สิบถึงสิบเอ็ดโมงนะคะ ร้านจะเริ่มตั้งแล้ว แล้วก็จะเก็บร้านประมาณ สองทุ่มค่ะ ช่วงเวลาที่พีคสุดของที่นี่ก็จะเป็นช่วง สี่ถึงหกโมงเย็นค่ะ คนจะเยอะมาก ร้านดังๆต้องต่อคิวนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปที่บ้านพักของเราค่ะ ก็จะต้องเดินผ่านวัดก่อนนะ บ้านของเราอยู่ไม่ได้สูงสุดขนาดนั้นนะคะ แต่ก็เกือบๆขึ้นไปอีกหนึ่งเนิน
ขึ้นมาจากตลาดนิดนึงไม่ไกลมาก
ไม่ไกลมาก
แต่ ก็ได้เหนื่อยอยู่นะ
เหนื่อยมาก ไม่ใช่เหนื่อยอยู่นะ
อืม
เหนื่อยมาก นะคะ เดี๋ยวไปนั่งเล่นกัน หลังจากไปนอนพักกันประมาณ สอง ชั่วโมง เราก็เดินกลับมาที่ตลาดอีกครั้งเพื่อทานอาหารเย็นกันค่ะ เราเลือกทานชาบูกันที่ร้านเก๊าบะเฟือง เป็นร้านชาบูที่คนแน่นมาก แต่โชคดีที่ตอนเราไปมีโต๊ะว่างพอดีค่ะ มาเที่ยวที่นี่อาจจะต้องทำใจเรื่องความแออัดนิดนึงนะคะ เนื่องจากพื้นที่มีจำกัดและคนมาเที่ยวเยอะมาก ต้องแบ่งๆกันค่ะ วันนี้เราเลือกทานเซตหมูชาบูชุดเล็ก เซตราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ กินสองคนกำลังอิ่มเลย รสชาติดีน้ำจิ้มก็อร่อยค่ะ อิ่มของคาวก็มาต่อของหวานกันค่ะ แพรซื้อถังหูลู่สตรอเบอรี่หนึ่งไม้แล้วก็ไดฟูกุอีกสองลูก ราคารวม หนึ่งร้อย บาท ใครยังไม่เคยกินถังหูลู่แพรแนะนำให้กัดทั้งลูกจะง่ายกว่ากินทีละนิดนะคะ เพราะน้ำตาลที่เคลือบจะบางกว่า กัดง่ายกว่าค่ะ
จริง
เธอว่าจะฟันแตกปะ
ยัง
ยัง อืม
ยัง
กัดไม่ได้ <laughs> ไม่กล้ากัด
นี่มาแล้วนะครับ อันนี้คือเมนูอะไรนะข้าวไข่ปาบนะครับ เป็นไข่แล้วก็ราดแม็กกี้แล้วก็นี่พริกไทยนะ ชิมเลย
เหมือนไข่ตุ๋นแต่ว่าเปลี่ยนจากวิธีเอาไปนึ่งเป็นวิธีเอาไปย่าง
อื ม
ระวังรถ
หอมมาก
ระวังร้อน
อืม
อร่อยไหมอร่อย
เหมือนไข่ตุ๋น
<laughs> แต่เอาไปย่างมันน่าจะหอมๆมากกว่า
หอมใบนะครับ
ใบตองค่ะ นี่คือไดฟูกุนะคะ ซื้อมาจากร้านเดียวกันกับที่ซื้อถังหูลู่สตรอเบอรี่ เขาแบบว่าสามารถรวมกันได้สามชิ้นร้อยไดฟูกุคือไดฟูกุช็อกโกแลตกับชาเขียว ถ้าขายเป็นชิ้นเขาขายชิ้นละสามสิบเก้าน่ากินนะสตรอเบอรี่ก็น่ากินลูกใหญ่มาก ถ้าสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ขนาดนี้ที่กรุงเทพก็คือแพง เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ทริปนี้ตัวแตกกลับไปน้ำหนักขึ้นห้าโล อันนี้หอมมากบอสบอกว่ากลิ่นช็อกโกแลตหอมมากไส้ทะลักไหมเนี่ย
ลอง ลองกัดดูบอลว่า อื้อหือสุดยอด
อืม อร่อย อันนี้ชาเขียว อืมชาเขียวก็อร่อย ไส้เยอะเหมือนกันเลย แป้งบางมาก แล้วก็ไม่ได้หวานจัดจนเกินไป ดีมากเลยอ่ะ
กินหมดไหมเนี่ย
หมด
เก่งมาก
วันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ แล้วเจอกันต่อ อี พี สอง ที่ดอยอ่างขางค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ บ๊ายบาย